สวัสดีครับวันนี้วันที่ 29 ตุลาพบกับว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้พาชมรถที่อยู่ในร้านนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรถที่ว่างอยู่นะครับ L5018 คันนี้ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เนี่ยรอเช็คระบบ ราคาสักประมาณ 390,000 390,000 นะครับ คันนี้ B2140 นะครับ ตัวรถใบดันกับ ตัวตัดหญ้าใหม่นะครับ 185,000 บาทนะครับคันนี้ M5000 SU นะครับเช็คสภาพพร้อมใช้งาน 285,000 บาทนะครับ สนใจคันไหนก็ทักมาเดี๋ยวทำรีวิวให้ดูนะครับข้างในก็จะมี L47 L4708 นะครับ รถจดทะเบียน B55 นะครับราคา 335,000 กับ ยันมา EF 3352T นะครับ ใบดันผ่าน 1,300 ราคา 169,000 บาทนะครับเช็คสภาพพร้อมใช้งาน คันนี้ B2420 165,000 บาทคันนี้ B2420 เหมือนกันนะครับคันนี้สภาพดี สวยๆนะครับถ้าหน้าหลัง 175,000 บาทนะครับคันนี้ ใบดันผานพวนนะครับผาน5 175,000 บาท ตามไปดูฝั่งโน้นนะครับ ทางมาร้านเราครับสุด เกาะกลางนี้ก็ถึงร้านพอดีนะครับ ดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ผานพวนราคา ปกติ 29,000 ลดให้เหลือ 28,000 นะครับผานพวนใบ22ผานขุดมัน 11,000 บาทนะครับ แล้วก็ผานยกล่องราคาเริ่มต้น 15,500 ลดให้ 1,000 นะครับเหลือตัวนี้ 14,500 โรตารี่เมตร65ราคา 44,000 บาทลดให้ 1,000 นะครับ เหลือ 43,000 ตัวเมตร85จากปกติราคา 49,000 ลดให้ 1,000 นะครับ เหลือ 48,000 นะครับ ตัวนี้โรตารี่เข้าล่องอ้อย RX 85B นะครับขนาด85 เซน สวยๆเลยนะครับตัวนี้ 27,000 นะครับ ตัวนี้ RX 135B นะครับ สวยๆสภาพ8สภาพประมาณ 90% นะครับสวยๆเลยตัวนี้ 30,000 บาทนะครับตัวนี้ คันนี้ L4708 นะคานบน คันนี้ 290,000 นะครับ ใบดันอย่างเดียวนะครับ คัน ข้างหลังเป็นรถติดจองนะครับ L18 คันนี้ราคา 39,000 นะครับ ตามสภาพ ตัวนี้ 79,000 นะครับ ดีสกิพร้อมโรตารี่เมตร 20นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ L3408 ยังหลังดีนะครับ มากับผาน5ราคา 135,000 บาท ถ้าติดผาน3ราคา 130,000 บาทนะครับ ถ้าเอาผานพวนก็ราคา 135,000 บาท ยางหลังดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีอยู่นะครับ อุปกรณ์ไม่สวย นิดหน่อยครับคันนี้ 45 DI ตามสภาพ 190,000 บาทนะครับ คันนี้มีคลิปการทำงานให้ดูนะครับ คันนี้ M5000 SU นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนี้ราคา 255,000 บาทนะครับ เครื่องติดใช้งานได้ทุกระบบนะครับ อุปกรณ์นะครับผาน3ใครหาอยู่นะครับตัวนี้ 25,000 นะครับ ใส่รถรุ่น M สวยๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี อีกวันนี้ก็จะมีรถ L3008 นะครับ เข้ามาใหม่1คันนะครับสวยๆเดิมๆน่าจะเป็นช่วงเย็นๆพรุ่งนี้รีวิวให้ดูนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ